เธอกันเหรอ
ไม่โรงแรมมันแต่
อยู่นี่
เอาโรงแรมเธอเหรอ
นี่ไม่ได้ไปไง
เออ ไม่งั้นขอ contact ได้ไหม
นะ คือเธอต้อง walk in เข้าไปเลยอ่ะ
อ๋อไปสมัครที่หน้างานเลย
แต่เธอต้องเตรียมความพร้อมในการพูดเรื่องภาษาอังกฤษ อังกฤษอะหลักสุดเลยของอะมันสำคัญสุดเลย
เนอะเออจริงๆเพราะว่า
นอกจากว่าเธอทำไม่ไปทำแบบทำห้อง
เออ
อย่างเดียวที่ไม่เกี่ยวกับคนอื่นหรือเป็นพวกแม่บ้านอะไรคือแบบไม่เกี่ยวกับใครอ่ะข้างในไม่ต้องพูดหรือว่าเชฟเป็นพูดภาษาอังกฤษนะเพราะหัวหน้าเชฟก็เป็นคนต่างชาติ
อืม
นั่นแหละปัญหามัน ผ่านหน้า HR ได้ที่เหลือก็ นั่นแหละเธอพูดว่าเออพร้อมที่จะเริ่มหาประสบการณ์ใหม่ๆเพราะว่าตอนนี้ก็ทำ service แต่แบบไม่ได้เก่งแต่อยากเรียนรู้หน้างานใหม่ๆเพราะเพิ่งจบใหม่
อืม
เธอก็สร้างน้ำตานิดนึงแอบแบลแอบแบลไป
เราต้องยิ้มตลอดไหม
มี ความเศร้าและความทุกข์ไปหน่อยๆจริง พูดจริงจังเกินเขาก็
เราต้องยิ้มตลอดไหม
service line อ่ะเราเป็นพนักงานหน้า front อะเราต้องยิ้มตลอด
ก็ยิ้มตลอดอยู่นะนี่มีเรื่องเศร้านี่ก็ยิ้มอยู่นะนี่
ไม่ใส่เลยลูกค้ายิ้มไป
<laughs>
อันนี้ก็อยากไปแต่อยากทำที่นี่ให้ครบปีก่อนนะได้ปะ
อืม
เพราะนี่ก็ได้5 เดือน แบบไม่อยากขึ้นไปเรื่อยๆอะเพราะว่าประสบการณ์
เออ มันจะชินตัวเองนะถ้าเราได้ย้ายบ่อยอ่ะ
เออไม่ชินเลย อยากได้ขั้นต่ำสักปีนึงแล้วก็ยังดี
อืม อันนี้คือเธออยู่นี่ใช่ไหม เอาเธอทำอะไร
อันนี้ทำร้านอาหาร
อ๋อ
อยู่ ว่าเช้า6 โมง 6 โมงครึ่งถึง10 โมงครึ่งอยู่
หกโมงเช้า
เบรกฟาสต์แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปอยู่ ห้อง ร้านอาหารร้านกาแฟทำกาแฟ
อืม
ไปขายกาแฟ
เลิศเลิศเลิศ หลากหลาย
เพราะว่าเสร็จจาก breakfast ตรงนั้นปุ๊บก็ดีดตัวไปทำกาแฟเลย
อืม
ไปนั่งอยู่กาแฟ มันไม่มีมื้อเช้าไงก็นั่งรอ ถ้าไม่ถึงหมดเวลาก็ออกเดี๋ยวพี่เขามาเปลี่ยน
หรอ
ตรงเป๊ะตรงเป๊ะไม่เคย late เลยนอกจากว่า
ทำโรงแรมใหญ่แล้วมันมีอันนี้ทำโรงแรมเล็กแล้วแบบ
อันนี้จะเป็นโรงแรมก็ไม่เชิงจะเป็นส่วนใหญ่ก็เป็นคอนโดมากกว่า
มันเป็นกึ่งโรงแรมกึ่งคอนโดอ่ะ
อืม
เพราะบางคนก็ชอบเป็นรายปีบางคนก็ชอบมาพักแค่เป็นรายวันอะไรเงี้ย
แล้วก็
อืม
มันก็ได้ทั้งสองแบบแต่ค่าใช้จ่ายมันก็โดนหักไปค่าส่วนกลางมาพวกบ้าน
อืม
อย่างสมมติว่ามีลูกบ้านแบบ เออใครจะมาเช่าแบบรายเดือนแบบเนี้ยเราต้องประสานงานว่าเออมีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะทางโรงแรมให้อะไรอะไรแบบนี้อะแล้วก็เราก็ออกใบ
อืม
cer ให้กับลูกบ้าน หรือว่า
อืม
มี ทานอาหาร breakfast ได้กี่ครั้งนะต่อเดือนจำกัดวงเงินเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วก็คุณสามารถทานน้ำได้กี่เท่าไหร่เท่าไหร่ ประมาณนั้นแหละคือเราประสานงานแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ทิ้งคนเดียวนะคือเขาก็ทำงานช่วยกัน มีชุดยูนิฟอร์ม อะไรให้
อยู่เอกมัย
ซักเขาซักให้ด้วย พอลง BTS เอกมัยใช่ไหมเดินตรงไปข้างหลังตรงแบบเขามาดูอ่ะเดินไปนิดเดียวถึงเลยเต็มเลยซ้ายมือ
เขารับอะไรอีกบ้างอ่ะ
เขารับเขารับอ่ะเขารับแอดมินแล้วก็ รับแอดมินหนึ่ง แล้วก็รับ bellman bellman นี้อาจจะรับสองคนเพราะว่าเขาเพิ่งออกไปเพราะว่าพี่เขาอีกคนหนึ่งอะที่เป็น
อืม
bellman อยู่ตรงเนี้ยเขาย้ายขึ้นมาเป็น concierge
อืม
เหมือนเขายกย้ายตำแหน่งกัน
เซลแมน
Bellman นะคือตามหลังมันตำแหน่งนั้นคือเป็นคนส่งกระเป๋าให้แขกทำห้อง
อืม
อ่าแต่นี่คือ โรงแรมอ่ะแขกมันน้อยเขาก็เลยต้องช่วยหลายๆงานเข้ามา
อืม
ที่ว่าเขาจะรับแอดมินนะคือเขาจะรับแอดมินเพื่อจะมาตอบ อันนี้โดยเฉพาะเลยไม่ต้องไปยุ่งกับ ทำความใช่ ก็นั่งอยู่หน้าคอมก็รอ แชทเข้ามาก็
มันมีกี่กะ
มันมีสามกะ เช้าบ่ายแล้วก็จะ
กะดึก
กะดึกกะดึกนี้ก็น่าจะเป็น5
ดึกถึงเช้า
ทุ่มมั้ง5 ทุ่มหรือเที่ยงคืนไม่รู้
ถึงเช้า
แล้วก็จะไปเลิกประมาณ8 โมงเช้าแล้วเดี๋ยว กะเช้าก็มาต่อ
เราก็น็อกเลย
กะดึกบายนะไม่มีลูกค้าเลยจริงๆอ่ะสบายมาก
หรอ
รอเวลากลับบ้านอย่างเดียว แต่มันเสียอย่างหนึ่งที่ว่าแบบ มันไม่ได้นอนเนาะ
อืม
ตอนกลางคืนส่วนใหญ่ร่างกายเราต้องการพักผ่อน
แล้วเธอก็พูดภาษาอังกฤษตลอดเลยเหรอ
ก็
สปีกตลอดเลยใช่ไหม
ก็ถามส่วนใหญ่ก็คำถามหลักๆประจำประจำทุกวันเวลาเจอลูกค้าปุ๊บ
อ๋อ
Good morning ก็แบบ Good morning เออถามว่า Have you room number ถามว่าเออห้องอะไรแบบเนี้ยคือ
อืมอืม
ถ้าเขาไม่มี number ห้องที่เขา walk in เข้ามาให้เขาชาร์จถ้าเขาชาร์จก็เราก็เก็บตังค์จากเขาแล้วก็กิน
อืม
breakfast ได้ แล้วก็พาเขาไปนั่งโต๊ะก็เอากาแฟอะไรไหมก็แนะนำกาแฟนู่นนี่นั่นแล้วก็บอกว่า breakfast จะเป็นบุฟเฟ่ต์อะไรประมาณนั้นมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างวันนี้ถ้าว่าเขาก่อนจะจ่ายถ้าเขาขอดูก่อนก็ดูได้
อืม มันก็เป็น
มีกับข้าวน่ากินไหมอะไรประมาณนี้
น่ากินน่ากินค่ะพี่ พูดพูดดีค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ก็ขายดีแหละขายได้เพราะว่า บางคนเขาไม่รู้ไงว่ามันมีอาหารในการจองมาเพราะว่ามันไม่มีห้องอาหารเพราะห้องอาหารกับโรงแรมอ่ะเขาแยกกัน
อืม อืม อ๋อ
เหมือนคนละเจ้ากันอ่ะ
เอาเหรอ
เออใช่ แต่เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับโรงแรมเลยนะทำห้องอาหารนะแต่ว่าเพราะว่าแขกโรงแรมเขาเข้ามาคือแบบเหมือนเขา พื้นที่อะของโรงแรมแต่เช่าแต่มันมีเจ้านายมาเช่าต่อ
อ๋อ อืมอืมอืม พอใจเขาจะทำเป็นคอนโดอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
เขาก็รับรายวันด้วย
ห้องรายวันอ่ะประมาณ50-60ห้องได้มั้ง
อืมก็เยอะอยู่นะ ถ้าเราพูดภาษาอังกฤษเก่งกว่านี้นิดนึงมันคงจะดี
แค่ อืม มันทุกคนมันไม่ได้เก่งมากหรอกมันต้องมีการฝึกฝนนี่ก็มาฝึกฝนที่นี่หรอก
เนาะ อ๋อเขามีบางเขาที่
อืม
ยังอยากไปหลาย ก็ต้องเห็นใจเราด้วยแหละเนาะ
สนุกไม่อะไรมาก
ไม่มีอะไรเครียดใช่ไหม
ลูกค้าวันหนึ่งก็เห็นห้องอาหารก็ไม่ถึง20คน
อืม
20 24คน25คน แต่มันดีที่ว่า service charge เขาเยอะมากเลย service charge เยอะ
เออ
ไม่คิดเลยว่า service charge จะปังขนาดนั้น เขาให้แค่ พนักงาน bell concierge แล้วก็ แม่บ้านมั้งแม่บ้านทำห้องอ่ะ
อืม
มันมีแม่บ้านทำห้องแม่บ้านส่วนกลางแม่บ้านส่วนกลางคือจ้างบริษัทมา
อืม
แม่บ้านทำห้องก็คือของโรงแรม แม่บ้านทำห้องประมาณ15คนได้ แล้วก็ช่างก็คือจ้างบริษัทมาเหมือนกัน
เธอเดินทางยังไง มอไซค์เหรอ
มอไซค์ เขามีสองที่นะที่พระโขนงก็มีแต่ว่าที่พระโขนงไม่เคยไปเลย
อืม เจ้าเดียวกันนะใช่ไหม
เจ้าของคนไต้หวัน
อืม
เจอเจ้าของบ่อยเจ้าของไปบ่อย แบบชิลมากเลยเจ้าของก็แบบ บางทีมานั่งกินเป็นฟัดตอนเช้านะเราไม่รู้เลยว่าเจ้าของ
อืม เจ้าของก็ชิลแต่ว่าลูกน้องไม่ชิลตลกลูกน้อง
แล้วบางทีก็แบบ
ขายขำ
บริการบ้างไม่บริการบ้างเราไม่รู้ไงว่า
อืม
เจ้าของหรือใครเจ้านายไม่เจ้านาย
ขำเกิน
แต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ให้เนี่ยเหมือนเราเคยไปบริการเขาแล้วแล้วเขาบอกว่าไม่ต้องไม่เป็นไรคุณไปทำงานของคุณ
อืม ไปดูแลลูกค้าเถอะ
ใช่
ส่วนมากเจ้าของเป็นอย่างนี้ อืม น่าจะได้อยู่มั้ง อืมต้องครึ่งชั่วโมง
ที่จริงที่ร้านก่อนหน้านี้อะก็หาคนอยู่นะคนหนึ่งเขาต้องการผู้ชายด้วย
หรอ เอาเราเป็นผู้หญิงอะ
ต้องการให้มาอยู่เบลฟัส เพราะว่านี้จะเข้าไปอยู่ร้านกาแฟตลอดแล้ว
เออ เราน่าจะถามเธอก่อนนะนี้เนาะ
ก็วันนั้นที่คุยกันเขายังหาอยู่วันนั้นที่เรื่องที่คุยกันน่ะ
เอาหรอ โอ้โห
ที่ถาม
ไม่เรียกเลยนี่
เพราะว่า
บ่เอิดเลย
พูดแล้ว
พี่สาวอะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้อะ ได้คนลาวมาคนหนึ่ง
อืม
แล้วก็เหมือนว่า เจ้านายเขาต้องการ
คนไทย
ใบทำงานแบบถูกต้องอ่ะแบบ
อืม
มี MOU อ่ะแล้วก็นางทำแค่มานักท่องเที่ยวอ่ะเออมันจะมี
อืม วีซ่า
หมดหมดเดือนละครั้งเดือนละครั้งใช่ไหม มันบอกว่ามันไม่มีตังค์แล้วมันเชิงแบบว่าจะขอเงินจากเจ้านายก่อนประมาณ16,000 17,000แต่คือของเงินทำงานนะแต่ว่าเหมือนกับว่าแต่ทำงานยังไม่ถึง
ต้องไปต่อใหม่ อืม เดือน
ใช่ไม่ถึงเดือนแล้วก็จะขอก่อนเจ้านายก็เลยแกบอกว่าไม่ได้แกก็เลยให้ไปก่อนครึ่งหนึ่งให้ไป8,000กว่าบาทเพราะว่าเงินทำงานแกมีอยู่ประมาณ9,000กว่าบาทคือ
อืม อืม
ลบหารกันแล้วนะคือมันคิดเป็นรายวันอ่ะ
อืม
ก็เพราะว่าได้เงินนั้นเขากลับบ้านหายไปเลยเขาไม่กลับมาเลย
อ๋อ ใช่ถ้าได้หมื่นนั้นก็กลับเหมือนกัน
นั่นแหละ คือดีแล้วที่เจ้านายไม่ให้ตอนนั้น
จริงๆมันก็ไม่มีใครกล้าให้หรอก
ใช่
ถึงเป็นคนไทยเขาก็ไม่กล้าให้
แต่เก่งเนาะที่เข้ามาสมัครมาคุยอะไรอย่างเงี้ยได้ เออทำยังไงเนาะ
ถามนี่มันก็ไปเรื่อยๆอ่ะได้ไปได้ ได้ไปหลายโรงแรมมากแล้วขนาดโรงแรมสยามแคมปินอ่ะโรงแรมดังของกรุงเทพนะอันนี้ก็เคยไปเป็นเสิร์ฟอยู่นั่น
อืม อืม
หลายเดือนมาก
อืม
เขารับคนยากเนาะเนี่ย
ไม่เป็นแบบ casual อ่ะแต่ถ้าไม่คิดมากแบบถ้าว่าว่างงานนั้นไปได้นะ
อืม
โรงงานเล่นๆได้ผมมีกลุ่มไลน์อยู่
อืม
เวลาเขาลง ลงชื่อแล้วก็ลงงาน
ตอนนี้มันก็ทำอยู่นะมันไม่เห็นบอกว่า
เออตานิวก็ทำ
หกโมง 7 โมง 7:30ถึง11:30ได้350ก็กินข้าวได้สองมื้อตอนเช้า
จะไปทำไหมเอาประสบการณ์
อืม
อยากฝึกเป็น
คือแบบเราไปเอาแบบเออเขาสอนเนาะเขา test งานว่า
อืม
เราควรเสิร์ฟแบบไหนเราวางมือแบบไหนวางช้อนแบบไหน
อืมอืม
เอาโปรไฟล์
ทักษะเราเอาทักษะน่ะ
ต้องเข้ากลุ่มไลน์ไหมหรือว่าเข้า
พอเรา ใช่เข้ากลุ่มไลน์ มันจะมีกลุ่มไลน์
ประสบการณ์
ระหว่างที่เราว่างเพราะว่าเราไปสมัครที่อื่นใช่ไหมเราจะได้นึกภาพออกว่าเออ
อืม
เราเคยทำแบบนี้แบบนี้เราการสัมภาษณ์เราก็พูดออกมาได้แล้วว่า
อืมว่าเราเคย
เราเคยทำแบบนี้แบบนี้ถ้าเขาถามว่าทักษะการวางช้อนแบบไหนการเสิร์ฟแบบไหนที่ถูกต้องเราก็สามารถบอกเขาได้
เพราะเราฝึกในโรงแรมที่ดี
ใช่
อืม
แล้วก็ถ้าภาษานั้นก็เขาก็มีการ test บ้างภาษาก็บางทีเราก็ได้ยินคำพูดว่าเขาพูดบ่อยๆแล้วก็เอาเก็บเก็บเก็บมา
อืม
ฝึกฝึกฝึก ออกเสียงออก อันนี้ออกลิ้นออกอะไรก็ว่าไปแบบ ให้มันดู ข้างเคียงมากกับ คำพูด ภาษาอังกฤษ
อืม
เนี่ยมีกลุ่มไลน์ของสยาม นี่คือคนเขาลงงานกัน รายชื่อ เขาลงงานกัน ก็อันนี้ก็จะเป็นแบบ เราจะอยู่โซนบ้านไหน ว่าเราเขาให้เราไปอยู่โซนบ้าน
เรา เราไม่เคยมีอะไรอย่างเงี้ยเราเข้าไปได้เลยเหรอหมายถึงว่า
ได้ ถ้าเรามาวันแรกเราก็บอกคุยกับเขาว่าเรามาวันแรกเดี๋ยวเขาจะวางวางเองว่าเราให้ลง ห้องอาหารไหนเขามีสามบ้านใช่ไหมแล้วเขาเรียกเป็นบ้านเลย มันมีบ้านบ้านหนึ่งสองสามแล้วก็ถ้าว่าเหนือ ถ้าว่าไปวันแรกเขาจะไม่ให้เสิร์ฟหรือเขาไม่ให้อะไรเขาจะให้เก็บจานเก็บโต๊ะเก็บนู่นนี่นั่น
อืม
คือเราไม่เข้าไปแบบนั้น จ่าย150เลยแต่ว่าทำงานปุ๊บก็ได้เลย มันจะมีน้องก็คนหนึ่งอะที่เคยมาอยู่บ่อยๆที่ตัดผมเกรียนๆหน่อยน้องเขาไปบ่อยนะน้องก็ทำงานประจำอยู่ที่สยามอะทำพัทยู
จะนิว
บางถ้าวันไหนที่เขาเข้าบ่าย
ใครวะหัวเกรียน
มันมีอยู่คนหนึ่งอะที่ชอบมาด้วยกันน่ะสามคนอะ
เมื่อวานก็มานะ
เมื่อวานที่นั่งอยู่
ใครวะ
เคยสังเกตไหม
อืมหัว
ที่มาด้วยกัน
อ๋อเมื่อวานใช่ไหม
ใช่ แต่ว่ามันเขาไม่ได้เล่นนะที่
ใครอะ
สูงอยู่
นั่งอยู่ตรงนี้อะสูงหน่อยอะเออ
สูงๆเหรออ๋ออืม
ที่มันเคยเล่นด้วยกันที่กลางอะเออดำๆอะ
ดำๆอ่ะนะอืม ดำ <laughs> ดำดำ
เขาเขาทำงานบางทีถ้าเขาทำงานประจำบ่ายนะตอนเช้าเขาลงงานสยาม
เส้น อืม อ๋อ
พอทำงานตรงนั้นปุ๊บเดินไปทำงานต่อ ประจำ
มันก็ได้เงินเยอะเนาะ
ก็ได้เงินเยอะมันต้องอดทนด้วยความเหนื่อย มันต้องแลกด้วยความเหนื่อย ต้องอดหลับอดนอนอ่ะ
คงจะเหนื่อยมากอ่ะ
ใช่ เลิกจากงานประจำก็เที่ยงคืนตีหนึ่งกว่าจะได้นอนอีกเดี๋ยว7 โมงเช้า
ต้องงานอยู่
เราก็ต้องเข้างานที่นู่นแล้วคือ7
ใช่ไหม
โมงเช้าต้องถึงแล้วนะ
เนี่ย
ต้องสแกนนิ้วแล้ว
เคยให้ตานิวอ่ะที่มันมาเล่นวอลเลย์ที่ไหนมันทำงานอยู่นั่น เออจะให้ไปอะไรนะไปชวนให้
อืม
มันก็บอกไม่ว่างไม่ว่างตลอดเลยก็เลยไม่รู้ว่า มันต้องไปยังไง
ก่อนหน้าที่เราจะมาทำงานที่เขาถามอ่ะ
เพราะว่านี่ได้ไปนะที่จริงพาไปให้รู้จักได้เพราะว่านี่เราไม่ได้ไปเพราะว่าไปทำที่นู่นเช้าตลอดเลย
อืม อืม
เข้างานที่นู่นเช้าไม่ว่างพี่เขายังถามหาเลยว่าเพราะว่านี่เป็นคนทำงานเก่งเนาะไม่ใช่ว่ายอมไม่ใช่ชมตัวเองแต่คือเขาชอบไงเขา
อืม เออ ใช่แล้วมันมีความสามารถแล้วเบะปากทำไมล่ะฝั่งโน้นนะ
อยาก นี่ อันนี้โดนเตะออกเลยนะ
เออ
เออโดน
คนไม่เปน่ะ
เขา เอาออกจากกลุ่มเลยนั่นตอนแรกอะ
เออเอาเราไป
ก็ยังถามอยู่ตลอดว่า หายหายไปเลยนะว่าได้ดิบได้ดีอ่ะ
อืม
เงินทำงานได้ดีอ่ะ
คนเราก็ต้องการ การเติบโตเนาะ
ใช่
ใครจะไปเป็นแคชชวลตลอดแล้วหรือเปล่า
แต่สยามเขาไม่ค่อยโพสต์ไปทั่วหรอก
ใช่สยามเขาไม่ค่อยโพสต์เพราะว่าเขามีคน
แต่พิถีพิถันนะ
อืม
คนเด็กของเขาอะเยอะ
สาคือได้
อืม
อะไรกลับบ้านก็กลับบ้านถ้าว่าเธอไม่สั่นเล็บหรือว่าไม่ดูหนวดไม่เซ็ตผมอ่ะ
ใช่ คือ ต้องเซ็ตผมเรียบร้อยต้องเป๊ะมาก
อืม
หนวดเขาห้ามมีเล็บห้ามสั้น
ห้ามสั้นเหรอ
แบบ
ไม่ได้ต้องตัด
หมดเลยอะเล็บอะ
อ๋อเล็บต้องสั้น
เร็ว
ครบไหมอ่ะครบไหม
ตีนอ่ะ
15 นาทีอะ